รวมประเด็นอุ่นเครื่องนัดแรกสล็อตลิเวอร์พูลแพ้เปรสตัน 0-1 ดับเบิลอินเวิร์ดบุกกระหน่ำพลาดโป้งเดียวคว่ำสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 20 กรกฎาคมกับโค้ชแอคครับ สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับ อุ่นเครื่องนัดแรกนะแบบปิด แต่มีไฮไลท์ครับ มี report จากทางนักข่าวด้วยครับ แล้วก็มีอันที่ผมไปเจาะดูครับว่าแท็กติกมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหรือเปล่าสำหรับนัดแรกของยุคสล็อตแล้วก็ภาพรวมของเกมมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะเอาละเอียดที่สุดเท่าที่พอจะทำได้นะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับ นี่เลยนะครับสำหรับ Popcorn Major นะครับนะป๊อปคอร์นอร่อยๆนะครับซองละ 28 บาทเท่านั้นนะครับมี 3 รสชาติ ส่วนใครที่ สนใจช่วงนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามีกิจกรรมดีๆนะครับ Popcorn Major X 3 Man Down นะนี่เลยนะฮะกับกิจกรรมที่จะไประเบิดความมันนะครับ Meet and Greet กับ Three Man Down วงร็อกชื่อดังด้วยนะ ในงานวันที่ 31 สิงหาคมนี้นะครับ ที่โรงภาพยนตร์ภาวลัยชั้น 6 สยามพารากอนนะครับ เพียงซื้อป๊อปคอร์นเมเจอร์รสชาติใดก็ได้ สะสมยอด 24 ซองขึ้นไปฮะ แล้วก็จะมีสิทธิ์นะครับเป็น 1 ใน 800 คนที่ได้เข้าร่วมในงานนะครับ ซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศนะครับ นี่รายละเอียดสั่งซื้อนะ รายละเอียดวิธีการลงทะเบียนต่างๆนานาว่าแบบสะสมไปยังไงเนี่ย มาดูได้ในเพจของ Popcorn Major search ตามนี้เลยนะครับ Popcorn Major นะภาษาอังกฤษนะครับ Popcorn แล้วก็เว้นวรรค Major อย่างเงี้ยนะฮะ สะสมได้ถึงวันที่ 20 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยนะครับ ไม่ควรพลาดกับกิจกรรมดีๆอันนี้นะครับของทาง Popcorn Major นะครับ แล้วก็ Popcorn อร่อยๆนี้ 28 บาทเท่านั้นได้ลุ้นกิจกรรมดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ ไปเลยฮะ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะ ก็ต้องเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการ pre-season ผมจะขอเน้นเป็นทาง report ไปก่อน และเดี๋ยว report เสร็จ รายงานเสร็จ เก็บตกตรงนี้เสร็จ เดี๋ยวจะมาดูเรื่องแท็กติกที่ผมพยายามเจาะแล้วเอามาให้เพื่อนๆได้ฟังกันอ่ะ เมื่อวานนี้ครับอุ่นเครื่องแบบปิดนะฮะไม่มีถ่ายทอดสดนะครับเพราะมันก็ชื่อก็บอกว่าอุ่นเครื่องแบบปิด แต่ก็มีไฮไลท์นะครับที่ทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเขาก็นอกจาก report เป็นตัวหนังสือแล้วเขาก็มีไฮไลท์ให้เข้าไปดูใน LFC TV Go ประมาณ 4 นาที เดี๋ยวผมจะ เอาจากตรงนี้ทั้งหมดอะที่เป็นแท็กติกเอามาให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วย แต่ว่าเอาภาพรวมก่อนนะฮะเมื่อวานนี้ 25 คนผู้เล่น 25 คนของลิเวอร์พูลที่เจอกับเปรสตันนะครับทีมจากแชมเปี้ยนชิพเนี่ย เตะกันที่ AXA Training Center นะฮะ ครึ่งแรกเนี่ยนะครับ ใช้คำว่าเป็นเซตที่อาจจะพยายามจัดเซตที่ดีที่สุดลงเล่นในครึ่งแรก นะก็จะเป็นแบบ senior เยอะสุดเลยในครึ่งแรกนะแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กเพียบไปหมดอ่ะผู้รักษาประตูเป็นจาลอสครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูตามนี้ดีกว่านะนี่ ผู้รักษาประตูเป็นจาลอสเห็นไหม เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปอีกแล้วเดี๋ยวผมจะเอาหน้าผมออกไปแป๊บหนึ่งนะ สักครู่หนึ่งนะฮะ นี่ฮะ ผู้รักษาประตูเป็นจารอสครับ คู่เซนเตอร์เป็นเซฟฟานเดนเบิร์กกับควันซ่า แล้วก็แบ็กซ้ายขวานะครับ เป็นแบดลี่กับซิมิการ์ด นะ ส่วน 3 กองกลางนะ เท่าที่ผมมองระบบการเล่นน่าจะเป็น 3 กองกลาง แต่แบ่งบทบาทคือโจนเนี่ยเป็นมิดฟิลด์เบอร์ 6 นะ ส่วนโดมินิกโซบอสไลน์เนี่ย กับเอเลียตเล่นเป็นมิดฟิลด์เบอร์ 8 ที่เติมขึ้นเติมลง แล้วก็เป็นเชิงรุกซะมากกว่า ส่วนปีกขวาครับโมซาร่าปีกซ้ายเนี่ยมันไม่มีตัวจริงอยู่เลยฮะ ไม่มีพวกเซตชุดใหญ่อยู่เลย ก็ต้องใช้เบนโดกครับ สล็อตใช้เบนโดกเล่นปีกซ้ายนะ ถือว่าแบบปกติตอนเบนโดกเล่นในยุคเจอร์เกนคล็อปเนี่ยจะเล่นปีกขวาเป็นส่วนใหญ่ แต่วันนี้นัดแรกอะ สล็อตใช้โดกปีกซ้ายเลย แล้วก็คาวาโยฮะเล่นเป็นหน้าเป้านะ ไม่มีที่ลงก็เล่นหน้าเป้าซะเลยนะฮะตรงนี้ นี่คือแท็กติกครึ่งแรกแบบนี้ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมให้ดูก่อนนะว่าแบบตัวไหนลงอะไรยังไงบ้างโซบอสไลน์เนี่ย เหมือนกับว่าความฟิตของเขาเนี่ยให้ลงแค่ 33 นาที นะด้วยความที่ เจ้าตัวอาจจะ แบบเพิ่งกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมได้ไม่นานด้วยสล็อตให้ลง 33 นาที ในขณะที่คนอื่นๆนะส่วนใหญ่อะ จะลงประมาณ 45 นาทีก็คือคนละครึ่งไปเลย ทีเนี้ยพอ 33 นาทีเปลี่ยนโซบอสไลน์ออกนะครับ เอาโซบอสไลน์ออก แล้วก็เอาเอนโดลงมานาทีที่ 33 แล้วก็เปลี่ยนเอนโดออกนาทีที่ 75 ก็เท่ากับว่าเอนโดเล่นประมาณ 45 นาทีเหมือนกัน แล้วก็ตอนที่เอนโดเปลี่ยนออกนาที 75 เนี่ยก็เอา ไนโยนี่ดาวรุ่งนะครับวัย 16 ปีลงเล่นแทนอันนี้คือแบ่งเป็น 2 เซตเนาะครึ่งหลังก็จะเป็น ครึ่งหลังให้ดูหน่อยครึ่งหลังเป็นยังไงแต่ตะกี้ผมอธิบายตรงเอนโดเปลี่ยนกับโซโบไปแล้วใช่ไหม ครึ่งหลังเขาเปลี่ยนยกเซตเลยก็เป็นเด็กส่วนใหญ่เลยก็เป็นเดวีสครับเฝ้าเสานะแล้วก็มีสตีเฟนสัน เซฟเฟนสันเนี่ยเล่นเป็นแบ็คขวานะนี่นาโรกับฟิลิปเล่นเป็นคู่เซนเตอร์ฟิลิปก็คือนัทฟิลิปนะแบ็คซ้ายเป็นแชมเบอร์แล้วก็มีเปลี่ยนช่วงท้ายเอาเบคมาแทนด้วยครับ แล้วก็เอนโดที่บอกเอาเอนยูนี่ลงมาด้วยแล้วก็ มิดฟิลด์คู่เบอร์ 8 เนี่ยเป็นไบเซติดกับทางมอร์ตันไงเอนโดเป็นกลางรับไงไบเซติดกับมอร์ตันเล่นเป็นเบอร์ 8 ที่คอยขึ้นคอยลงนะฮะแล้วก็แมคคอนเนลคูมาสแล้วก็กอร์ดอนเล่นเป็น 3 ตัวรุกแล้วก็มีแบร์ครับเปลี่ยนนาทีที่ 75 ให้เห็นก่อนว่าตัวผู้เล่นมันลงประมาณนี้ให้เห็นภาพมันประมาณนี้เห็นก็รู้เลยว่าขาดกองหน้าใช่ไหมเท่าที่เราเห็นเนี่ยไม่มีกองหน้าเลยจาดินแดนก็ไม่ได้ลงด้วยเหมือนจาดินแดนถูกส่งกลับไปชุดเยาวชนครับไม่ได้ให้ซ้อมกับชุดใหญ่อาจจะไม่โดนใจสล็อตหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะฮะ โอเคทีนี้ เก็บตกตรงนี้ให้หมดก่อนสิ่งที่สล็อตบอกนะครับ นะ สล็อตก็บอกว่า สิ่งสำคัญสำหรับการอุ่นเครื่องวันนี้คือการที่เราซ้อมกันมา2สัปดาห์กว่าๆซ้อมกันมาอย่างหนักพอสมควรเลย แล้วเราก็ต้องการเกมอ่ะมันต้องมีเกมให้ได้ลงไปเล่นให้ลองไปไอเดียที่เราฝึกซ้อมกันมาร่างกายร่างเกยที่เรา ฝึกซ้อมกันมาให้เราได้ลงไปปล่อยในวันนี้นะครับ แล้วก็ทำกันได้ดีเลยภาพรวมคือการครองเราครองทุกสิ่งทุกอย่างได้หมด บุกหนักด้วยโอกาสก็สร้างได้นะฮะโดยเฉพาะครึ่งแรกก็สร้างโอกาส จังๆเนี่ยก็ได้หลายหลายทีเหมือนกันแต่ว่ามันไม่เข้านะมันเฉียวไปเฉียวมานะฮะมันติดบล็อกมันเหินข้ามคานบ้างมันติดเซฟบ้างจ่อๆมีลูกติดเซฟนะฮะ แล้วก็ พลาดทีเดียวโดนเลย นะสล็อตก็บอกว่านั่นแหละครับวันนี้โชคร้ายไอ้ที่เราแพ้มันก็เป็นเรื่องของความโชคร้ายแต่ไม่เป็นไรตรงนั้นไม่ใช่สลักสำคัญสลักสำคัญคือการที่ให้มันเป็นโอกาสของทั้ง 45 นาทีแรกผู้เล่น senior ซะส่วนใหญ่แล้วก็ดาวรุ่งผสมนิดหน่อยแต่ว่าครึ่งหลังในดาวรุ่ง pure เนี่ยเกือบเกือบ pure ๆเลยเนี่ยมันก็การให้โอกาสดาวรุ่งด้วยก็แบบเหมือนได้ลงไปเล่นจริงๆหลังจากซ้อมกันมา2สัปดาห์เนี่ยอันนี้คือ keyword สำคัญมากกว่าทีนี้ผมต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่า มันไม่ได้มี stat บอกแต่นักข่าวที่เขาเขียน report กันพวกนักข่าวที่เขาไปดูอ่ะสายหงส์อ่ะเขาไปดูแมตช์เนี้ยเต็มๆอ่ะ โป้ตุ้มเดียวจอดเนี่ยคำนี้ไม่เกินจริงเพราะว่า ทางเปรสตันอ่ะไม่มีอะไรเลยผมต้องบอกแบบนี้ สร้างเกมไม่ได้ไม่มีจังหวะไหนที่จะมาครองบอลบุกใส่เราได้เลยหรือทำเกมขึ้นมาแล้วหวาดเสียวอะไรไม่มีในไฮไลท์ก็ไปดูได้จากทั้ง report และไฮไลท์จุดที่เราพลาดเสียประตูคือเราเสียลักษณะนี้ครับคือเราเซตบอลกันนะแล้วบอลเนี่ยจากควอนซ่าให้มาที่แบดลี่นะฮะแบดลี่จับลั่นนิดนึงโดนฉกครับ ในระยะประมาณ40กว่าหลาตรงนี้ไอ้ผู้เล่นคนนี้ฮะ ร็อบบี้มันชื่อร็อบบี้อะไรนะแต่ผมขอดูชื่อก่อน ร็อบบี้เบดี้นะร็อบบี้เบดี้40กว่าหลาแม่งยิงไกลเลยฮะ ตุกบอลชนคานเช็ดคานลงเรียกได้ว่ายิงอย่างกะหลุยซัวเรสนะครับที่ยิงใส่นอริชซิตี้ คือก็ต้องของเราก็พลาดนะครับก็ส่วนหนึ่งก็คือบิวอัพพลาดกลางสนามแล้วก็แต่ว่า ให้มันยิงอย่างนี้10ลูกมันจะเข้าทั้ง10ลูกไหมเนี่ย ก้มหน้าก้มตายิงแต่ว่ามันไม่ได้ก้มหน้าก้มตายิงหรอกมันมองก่อนพอมันตัดได้นะเพื่อนๆดูให้ดีนะ ไอ้เบรดี้เนี่ยมันมองแล้วว่าผู้รักษาประตูออกมาไกลเพราะว่าเราบิวอัพกันขึ้นไปไงแต่เรามาพลาดกลางทาง มันมองแล้วว่าออกมาไกลมันลองยิงไกลเลย แล้วดูมุมนี้ฮะให้ดูอีกมุม นี่คลิปจากเปรสตันนะ โอ้โหมันเช็ดคานลงอะสูงกว่านี้หน่อยก็ออกแล้วแต่นี่แม่นมากก็ต้อง <coughs> ให้เครดิตช่วยจาม <coughs> ให้เครดิตเจ้าเบดี้ <coughs> ของเปรสตันที่ว่ามึงยิงแม่นซะเหลือเกินนะครับลูกนี้คือแบบโอ้โหลูกเดียวโอกาสเดียวในเกม และเป็นประตูเลยของเปรสตันและก็ไม่ได้ว่าทำเกมอะไรใส่เราได้ด้วยเราขึงอย่างเดียวเลยแต่ว่าเราโดนลูกนี้แต่ลิเวอร์พูลสร้างโอกาสเพียบเลยนะครับลองไปหาไฮไลท์ดูกันแต่เดี๋ยวผมจะ เจาะแท็กติกให้ดูอีกทีนะอันนี้ให้เห็นภาพรวมทั้งหมดของสิ่งที่เกิดขึ้นประมาณนี้ก่อน นะครับนั่นแหละนะฮะทีนี้ มาดูกันที่แท็กติกครับ มาดูกันที่แท็กติกผมขออนุญาตที่จะขยายให้ดูแบบนี้นะฮะ เท่าที่ผมเห็นนะ มันมีทั้ง invert คู่แล้วก็ invert สลับข้าง ถ้าถามผมเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนแบบจากเจอร์เก้นคล็อปหน้ามือเป็นหลังมือ แต่มีสิ่งที่เปลี่ยน เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่เปลี่ยนเลยแน่นอนการบิวอัพก็มีคู่เซนเตอร์เป็นตัวหลักในการบิวครับ แล้วก็กองกลางตัวรับครับก็ตอนนี้โจนเล่นคือครึ่งแรกโจนมาเล่นกลางรับ ก็คือผมนับโจนอย่างนี้ไปก่อนเลยนะ ซิมิการ์ด จะมาร่วมบิวอย่างนี้ มันจะเป็น บิวข้างหลัง 5 ตัว คู่เซนเตอร์2มิดฟิลด์1แล้วก็แบ็กอะ invert หุบเข้ามาอีก 2 เป็น 5 ตัว แต่ก็จะสลับกันบางช่วงก็จะบิวแค่ 4 แต่บางช่วงก็จะบิวแบบนี้ แล้วแต่ช่วงเวลาบางครั้งถ้าแบ็กเติมไอ้กองกลางก็ต้องลงกองกลางเบอร์ 8 ก็ต้องลงมาช่วยเชื่อมคนหนึ่ง มันจะบิวเนี่ยเอางี้ให้เข้าใจว่าบิวอ่ะมันโดยประมาณ5ตัว แล้วก็ตัวรุกข้างบนอ่ะมี 5 จะแบ่งประมาณแบบอย่างเงี้ย ไม่ได้ต่างจากยุคคล็อปมาก แต่ว่า รายละเอียดครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูลึกกว่านี้นะ แต่ให้ดูเป็นภาพแบบนี้ก่อนจะได้เห็นภาพนะ มันมีช่วงที่สลับข้างกันด้วยมีช่วงที่แบดลี่เข้ามาแล้วก็ซิมิการ์ดเติม ถ้าบอลโลมาทางซ้ายนะครับเบนโดกจะมีทั้งอยู่ช่องชิดซ้าย แล้วก็ช่องหุบใน ถ้าเบนโดกหุบในซิมิการ์ดเติม underlap underlap คือเติมช่องใน ถ้าเบนโดกชิดเส้นนะเบนโดกชิดเส้นซิมิการ์ดเติมช่องใน ถ้าเบนโดกหุบในซิมิการ์ดเติมชิดเส้น ลักษณะนี้ แต่ตอนบิวก็จะมีซิมิการ์ดถอยมาบ้าง ซาร่าชิดเส้น แต่ก็มีบางช่วงที่หุบเข้ามาแต่ถ้าซาร่าชิดเส้น ก็จะมีโซโบสอดแทนตรงนี้บ้าง แบดลี่ประคองตรงนี้บ้าง ก็หุบเข้ามาเล่นเป็นกึ่งมิดฟิลด์ตรงนี้เหมือนกัน หรือถ้าช่วงไหนโซโบถอยมาหน่อย ซาร่าหุบไปแล้ว แบดลี่ เติมก็จะมีแบดลี่ไปทางขวา ให้สังเกตแบบนี้ครับ ผมรู้สึกว่า 3 คนนี้จะช่วยกันเล่นสามเหลี่ยม ซาร่า แบดลี่ โซโบ แล้วก็ทางซ้ายจะเป็นเซตนี้ นะ เอเลียด โดก ซิมิการ์ดจะเป็นสามเหลี่ยมที่ถ้าเกิดว่าขึงตอนขึงเกมรุกเต็มสูบเป็นแบบนี้ แล้วโดยมีโจรคอยเติมขึ้นมาเขาเรียกว่าอะไร คอยเติมขึ้นมาเชื่อม หรือว่าเติมขึ้นมาบางทียิงไกลบ้าง เป็นตัวออกบอลเป็นตัวตักบอลเข้ากรอบเขตโทษบ้างอ่ะทีนี้มาลงลึกกันอีกทีหนึ่ง นะครับ มาดูแบบภาพแบบเป็นๆที่ผมแคปมาให้นะฮะแต่ผมขออนุญาตจริงๆนะฮะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีช่วงนี้ก่อนนะครับ นั่นก็คือ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปี บางกรอบหอมอร่อย มีให้เลือกหลากหลายหน้า ในกรุงเทพมีหลายสาขาต่างจังหวัดมี 3 สาขาโทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยนะครับ รวมไปถึงพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100%ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงนะครับมีลายให้เลือกมากมายรับประกันคุณภาพ 15 ปี สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร 081188 นะครับอ่ะมาดูกันเลยครับจากสิ่งที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นี้แล้วลองมาดูในเกมจริงๆว่าเป็นแบบนั้นหรือเปล่าอ่ะคาวาโยเล่นหน้าเป้าอย่างที่ผมบอกเลยนะครับเห็นไหม เอเลียดกับโซโบเล่นเป็นกองกลางตัวรุกแล้วก็มีโจนเล่นเป็นกลางรับแต่จะมีแบดลี่กับซิมิการ์ที่คอยหุบเข้ามาอย่างช็อตนี้เขี่ยเกมมาเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยซิมิการ์หุบในเลย ไอ้แบดลี่ก็หุบเข้าในด้วยเช่นกัน ถัดจากตรงนั้นมาไม่นานครับที่ดูในไฮไลท์นะ คือจังหวะแทบจะต่อเนื่องกันเลยเพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมซาร่าฉีกออกปีกเหมือนอย่างที่ผมทำไอ้ตัวขึ้นเคลื่อนตะกี้ให้ดูใช่ไหม แบดลี่ยังอยู่ข้างในเห็นไหมแบดลี่ไม่ได้ชิดเส้นเห็นไหมแบดลี่ชี้ขอมืออยู่เบอร์84แล้วก็เบอร์21ซิมิการ์ก็อยู่ค่อนข้างหุบในประมาณหนึ่งเหมือนกันไม่ได้ชิดเส้นเพราะชิดเส้นจังหวะแรกเนี่ยโดกชิดเส้นกับซาร่าชิดเส้นแทนเห็นไหม ก็จะมีทั้งตอน invert คู่กับสลับ invert คนละข้างและก็อย่างที่ผมบอกมี underlap กับ overlap ของแบ็ค underlap คือช่องใน overlap คือช่องนอกขึ้นอยู่กับว่าปีกจะหุบในหรือหุบนอก หรือกลางออกนอกในอย่างช็อตนี้ผมให้ดูนะซิมิการ์ดออกนอกเพราะว่าโดกหุบเข้าในเห็นไหม โดกหุบเข้าในปุ๊บแล้วก็จ่ายให้ซิมิการ์ดวิ่งต่อเห็นไหมอันนี้ overlap แล้วก็มีตอน underlap อย่างเช่นพอโดกชิดเส้นซิมิการ์ดเติมช่องในแม้ว่าช็อตนี้จะไม่ได้จ่ายก็ตามแต่ว่าก็เป็นการเติมหลอกไปแล้วแล้วก็โดกตัดเข้ากลางมาจ่ายให้กับกองกลางยิงไกลลูกนี้ไม่เข้านะฮะ แล้วก็นี่ฮะพอตอนโลไปทางขวาอันนี้ช็อตอื่นนะฮะ เห็นไหมอย่างที่ผมบอกสามเหลี่ยมเป็นแบดลี่โซโบซาร่าเล่นกัน3คน เห็นไหม แบดลี่จากที่หุบในแต่ว่าตอนเติมเกมรุกก็มี overlap ไปทางขวาด้วยเช่นกัน underlap overlap กันเนี่ยเห็นไหม เล่นเป็นช่องแบบนี้นะครับซิมิการ์ดเห็นไหมซิมิการ์ดยืนตรงไหนหุบเข้ามาเป็นมิดฟิลด์เลยเห็นไหมครับต้องมาคอยซ้อนให้ เพราะว่าโจรคนเดียวอ่ะ มันจะมีตัวเดียวไงมันต้องมีตัวหุบแสดงว่าเขายังคงใช้โครงสร้างนะ จากเจอร์เก้นคล็อปเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ต่างไปก็คือการเล่น invert เนี่ย มี invert สองข้างคู่แล้วก็มี invert สลับข้างกันไปด้วยแบบยืดหยุ่นสองข้าง ก็ถือว่าสานต่อจากสิ่งที่คล็อปทำนะไม่ได้ว่าเข้ามาลื้อจากสิ่งที่คล็อปทำแต่ก็มีสิ่งที่เติมไอเดียตัวเองลงไปเหมือนกันนะแล้วก็หนึ่งสิ่งที่ผมอาจจะยังไม่ได้พูดตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ผมลืมพูดไปอย่างหนึ่งก็คือ ช็อตเนี้ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะ เราจะเห็นว่าลิเวอร์พูลมีการแบบ เคาะ 1-2 ให้แล้วเคาะให้แล้วไปให้แล้วเคาะเนี่ยเร็วขึ้น มีความแบบเล่นบอลเคาะสั้นกันเร็วขึ้นมากขึ้นผมว่าตรงนี้ดูไหลลื่นดีมันจะมีช็อตหนึ่งเพื่อนๆลองไปดูไฮไลท์ครับก็คือช็อตนี้แหละจากขวาปุ๊บวนกลับมาซ้ายแล้วก็เคาะกันปุ๊บมีตัวเป็นแกนแล้วเคาะวนกันคือเรียกได้ว่าเล่นกันเป็นสามเหลี่ยมคู่ต่อสู้หาบอลไม่เจอเลยนะครับช็อตนี้เห็นไหมซิมิการ์ดเห็นไหมจากตอนแรกตะเกียซิมิการ์ดอยู่กลางพอถัดมาแป๊บเดียวซิมิการ์ดออกไปซ้ายโดกเห็นไหมแล้วก็มีเอเลียดมาเล่นเชื่อมกันเป็นสามเหลี่ยมด้านนี้เห็นไหมเปลี่ยนแกนสามเหลี่ยมมาแล้ว แล้วก็เข้ามาตรงกลางจากเอเลียดมาให้มาโจนนะซาร่าหุบเข้ามาแล้วซาร่าวิ่งสอดช่องนี้ครับโจนตักบอลครับลูกนี้นะซาร่าหลุดเข้าไป นะครับ ตบบอลกลับมาเอเลียดเห็นไหมเบอร์19โอ้โหวิ่งเข้าชาร์จลูกนี้ใครเห็นก็ว่าเข้านะฮะปรากฏว่าพอชาร์จผู้รักษาประตูมันวิ่งมาเซฟครับ ช็อตนี้ถ้าเข้าอ่ะคือสวยมากต่อบอลกันเป็นเกือบ20กว่าครั้งอ่ะแบบจึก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 จากขวาวนกลับมาซ้ายแล้วก็กลับมากลางแล้วตักเข้าในแล้วก็มาอย่างที่ผมบอกพูดเมื่อสักครู่นี้เลยเนี่ยช็อตนี้ถ้าเข้าอ่ะมันคือสล็อตบอล ในอินเทอร์เน็ตก็บอกโอ้โหเป็นสล็อตบอลที่สวยมากแต่โอ้โหติดเซฟวันนี้มันไม่มีกองหน้าครับ คาบาโย่เนี่ยแม่งไม่ถึงบอลเลยมีช็อตประมาณตอนครึ่งแรกเท่าที่ดูในไฮไลท์มีช็อตหนึ่งได้ยิงก็ติดบล็อกแต่แบบ แหมมันขาดกองหน้าถ้ามีโชต้ามีกักโปหรือมีนูนเยส ก็อาจจะแบบมันมีตัวจบมากกว่านี้นะอันนี้เท่าที่เห็นว่าเราเห็นกันเลยว่ามันไม่มีกองหน้าจริงๆตอนนี้ <laughs> ลิเวอร์พูลกองหน้าเราไปพักร้อนกันหมดนะครับนูนเยสกักโป โชต้านะฮะแต่โชต้าอาจจะมาอีกสักสัปดาห์หนึ่ง2สัปดาห์เดี๋ยวคงมาแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ช็อตเสียประตูมาเจาะกันหน่อยช็อตเสียประตูครับ เราบิ้วเห็นไหม แบดลี่หุบเข้ามาเห็นไหมครับเห็นโจรไหมเล่นกลางรับควันซ่าเซฟเป็นตัวบิ้วตรงนี้แล้วก็ ช็อตนี้ซิมิการ์ดก็อาจจะฉีกออกมาหน่อยแต่ก็เป็นโครงสร้างที่บิ้ว2 3เห็นไหมหลัง2กลาง3ก็คือ แบ็ก2คนหุบเข้ามานิดๆแต่ว่าแบดลี่จะหุบเข้ามามากกว่าเห็นไหม แต่ช็อตนี้ครับแบดลี่พลาดครับคือควันซ่าเนี่ยก็จ่ายกับแบดลี่จริงๆมันจะมีผมไม่ได้เอาตอนที่จับบอลมาให้ดูแต่จับบอลน่ะลั่น ไปนิดนึงและไอ้ตัวเบดี้เนี่ยไอ้คนที่ตัดบอลเนี่ยไอ้คนที่ยิงเข้าด้วยเนี่ย มันอ่านแล้วว่าบอลจะมาทางนี้แล้วมันวิ่งตัดเลยมันวิ่งโฉบเลยคือถ้าลูกนี้จับบอลไม่ลั่น อาจจะโฉบไม่ทันแต่พอจับลั่นปุ๊บมันวิ่งโฉบไง พอมันโฉบมาได้ปุ๊บ แล้วมันมองมันก้มมองก่อนอย่างที่ผมเปิดคลิปไปดูตอนแรกเลยมันก้มมองแล้วมันก็ยิงไกล40กว่าหลาเข้าไป แล้วก็เช็ดคานลงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เชี่ย <laughs> ไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นไปได้ขนาดนี้ว่ามึงจะยิงแม่นขนาดนี้นะฮะส่วนครึ่งหลังนะจริงๆเอนโดลงมาตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วต้องบอกก่อน ลงมาแทนโซบอสไลน์ตั้งแต่นาที33โซบอสไลน์น่าจะไม่ฟิตนะฮะ ก็เป็นเอนโดไบเซติดนะครับแล้วก็ไอสเตเฟนเฟนเฟนอะไรนะแบ็คขวาก็หุบเข้าในเห็นไหมส่วน มอร์ตันเห็นไหมเป็น มอร์ตันอ่ะเล่นเบอร์8เห็นไหมกับไบเซติดเห็นไหมครับเพราะว่าเอนโดเล่นกลางรับไงสองคนนี้ก็จะเติมหน่อยมอร์ตันก็จะเติมไปทางขวาหน่อยสเตเฟนไอที่ตัวหุบเข้ามาก็อยู่ตรงนี้ส่วนเบอร์65เนี่ยคือนาโลคือกองหลังนะฮะตัวใหญ่เลยนาโลเนี่ยนะครับแล้วก็ เล่นไปสักพักหนึ่งเอนโดเล่นไปครบ45นาทีประมาณนาที70กว่าคือรวมตั้งแต่ครึ่งแรกจะกับครึ่งหลังแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนเอาไนโอนี่ลงมาแล้วทีนี้บายเซติดมาเล่นกลางรับ ตำแหน่งการยืนเลยนะแล้วก็มอร์ตันกับไนโอนี่เนี่ยเล่นเป็นเบอร์8 2ตัวแล้วก็มีช็อตหนึ่งไนโอนี่เนี่ยโอ้โหเลี้ยงตะลุยเข้าไปยิงนะแต่ไม่เข้าแต่ว่าสวยมากนะครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมดนะฮะ อยากจะบอกเพื่อนๆทุกๆคนนะครับว่าแพ้นัดแรกเนี่ย แต่ด้วยรูปเกมด้วยสิ่งที่เราเห็นผมว่ามันก็ เราก็ มันยังเป็นรูปเกมที่ดีถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นแพ้โดยที่ ไม่ใช่สู้เปรสตันไม่ได้เลยอะไรแบบนี้เปรสตันมา สร้างโอกาสใส่เราได้เยอะแยะอะไรเงี้ยนี่มันไม่ใช่มันสร้างโอกาสไม่ได้เลยมันมาจากความผิดพลาดของเราเองมันตัดได้แล้วมันยิงไกล40หลาเข้าอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่สุดวิสัยแล้วก็ในอดีตการหลายซีซั่นเราก็อุ่นเครื่องแพ้นะมาดูซีซั่นนี้ 2019-20 ผมยกตัวอย่างนะ เราอุ่นเครื่องแพ้ตั้ง3นัดเสมอไปนัดนึงแต่ปีนั้นเราได้แชมป์พรีเมียร์ลีกผมไม่ได้บอกว่าเราจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเหมือนปีนั้นแต่แค่จะบอกว่า pre-season อ่ะ แพ้ไปเถอะ นะแพ้แล้วแก้ไขให้มันได้ใน pre-season แล้วกันเริ่มซีซั่นให้มันระเบิดฟอร์มแล้วกันมันต้องแบบนั้นนะครับเนี่ย เหมือนอย่างปีนั้นนะพอเริ่มซีซั่นเราก็ระเบิดฟอร์มได้ pre-season ร่างกายยังไม่ได้พร้อมตัวผู้เล่นยังไม่ได้เยอะมากแต่เราดูดีกว่าว่าไอเดียการเล่นเป็นยังไงเท่าที่ผมดูผมว่าไอเดียวิธีการเล่นมี แต่สุดจังหวะสุดท้ายยังไม่เฉียบแล้วก็ความผิดพลาดในการบิวอัพอันนี้ต้องฝึกกันไปเรื่อยๆให้ผิดพลาดน้อยลง นะ ตรงนี้ทีมที่เล่นบิวอัพทุกทีมอ่ะอันตรายที่สุดคืออะไรบิวอัพและตายกลางทางนี่คือสิ่งที่อันตรายที่สุดตรงนี้ต้องลดให้น้อยที่สุดนะครับ แต่มันจะน่า ปวดหัวกว่านี้ถ้าเกิดเราแบบโดนเปรสตันมาขึงบุกใส่หรือโต้กลับชิงบอลกันกึกกักกึกกักแล้วเราแบบตามไม่ได้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่นี่แบบฝั่งนู้นเขาทำอะไรเราไม่ได้เลยเราครองได้หมดเลยแต่แค่มาพลาดด้วยตัวเองนะฮะนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องไปปรับปรุงในเกมถัดๆไปแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้อ่ะถ้าเราดูตามอันนี้นะฮะ ดูโปรแกรมกันหน่อย นะครับ หลังจากนี้เราจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องเดี๋ยวเราจะไปสหรัฐอเมริกาครับ27เจอกับเรอัลเบติส เอาล่ะเดี๋ยวทีนี้เราจะเจอทีมที่มันก็เก่งขึ้นด้วยและเราก็จะมีเวลาซ้อมกันมากขึ้นและมันมีถ่ายทอดสดเราจะได้เห็นเต็มๆ90นาทีที่ไม่ใช่แค่มาจาก report ของนักข่าวที่ไม่ได้มาจากเป็นตัวหนังสือที่ในเว็บไซต์ทางการเขียนที่ไม่ได้มาจากแค่ไฮไลท์4นาที แต่จะมาจากการได้ดูเต็ม90นาทีเราจะได้เห็นอะไรมากขึ้นแล้วก็นักเตะมันได้ซ้อมกันมากขึ้นก็น่าจะดีขึ้นแต่คู่แข่งก็แข่งขึ้นด้วยนะเจอเรอัลเบติสเจออาร์เซนอลเจอแมนยูแต่เชื่อได้เลยว่าทั้งเรอัลเบติสทั้งอาร์เซนอลทั้งแมนยูก็ไม่ได้เล่นเหมือนเปรสตัน ก็จะมีคุณภาพมากกว่าแต่ก็จะเปิดหน้าแรกมากกว่า ไม่ได้แบบสู้ไม่ได้ถึงขั้นต้องลงไปแพ็กกันในแดนตัวเองตลอดเวลาขนาดนั้นแบบที่เปรสตันทำกับเรามันก็จะเป็นรูปเกมที่เป็นไปอีกแบบหนึ่งเลยก็เดี๋ยวรอติดตามกันครับ27นี้นะฮะอุ่นเครื่องนัดถัดไปอีก7วันเดี๋ยวมาเจอกันครับนะ7วันเดี๋ยวมาเจอกัน ทีนี้ เก็บตกข่าวซื้อขายให้สั้นๆแล้วกันสื่อญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Sponichi Ennex นะครับ .co.jp นะฮะ เขาก็รายงานเนี่ยโอ้โหเป็นภาษาญี่ปุ่นนะอ่านก็อ่านไม่ออกอ่ะแปลเป็นภาษาอังกฤษซะหน่อยนะเมื่อแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเตรียมยื่น 11,000 ล้านเยน ค่าตัวนะฮะแล้วก็ค่าเหนื่อยนะฮะ ปีละ 2.5 พันล้านเยนเยตามอนนะมันเป็นเงินเยนไง โอ้มหาศาลมาก พอแปลงกลับมาเป็นเงินปอนด์นะฮะเขาบอกว่าลิเวอร์พูล อะไรผมแปลงเงินปอนด์ฮะ65 ล้านยูโรก็คือ 54 ล้านปอนด์ค่าตัว 54 ล้านปอนด์ แล้วก็ค่าเหนื่อย 15 ล้านยูโรต่อปี หรือประมาณ 12.65 ล้านปอนด์ต่อปี หรือคิดเป็นสัปดาห์ละ 240,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ โอ้โห ค่าเหนื่อยประมาณฟันได้เลย จริงเหรอวะเนี่ยนะฮะ แต่ว่าถ้าพอแปลจากภาษาญี่ปุ่นมาเป็นภาษาอังกฤษมาดูท่อนนี้นะครับ This was reveal แปลว่าเปิดเผยนะ by multiple แปลว่าหลายหลายนะ multiple English source มีการเปิดเผยจากสื่อในอังกฤษหลายแหล่งข่าวว่า ลิเวอร์พูลจะ เนี่ยยื่นสัญญามหาศาลอันนี้ให้กับดาวเตะญี่ปุ่นของพวกเขา ซึ่งจะทำให้เป็นนักเตะในประวัติศาสตร์ที่ได้ค่าเหนื่อยสูงที่สุดอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปค่าตัวสูงสุดด้วยอะไรเงี้ย แต่เขาไปอ้างว่ามีแหล่งข่าวอังกฤษรายงานแบบนี้ ซึ่งผมยังไม่เจอ หรือมันอาจจะมีก็ได้ แต่มันคงเป็นสื่อที่ไม่ดังแน่ เพราะสื่อกระแสหลักสื่อที่มีความน่าเชื่อถือระดับสูง นักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือระดับสูง ยังไม่มีใครรายงานว่าลิเวอร์พูลจะยื่นค่าตัวเท่านี้ค่าเหนื่อยเท่านี้ ผมเชื่อนะว่าคูโบะคือหนึ่งในคนที่ลิเวอร์พูลสนใจจริงๆ แต่ตัวเลขตรงนี้ ค่าตัวก็อาจจะเป็นไปได้ 50 กว่าล้านปอนด์เมื่อคิดมาเป็นเงินปอนด์แล้ว แต่ค่าเหนื่อยระดับ อายุแค่นี้จะได้เท่าฟานไดค์เลย ไม่น่าใช่ ผมว่าอันนี้น่าสื่อญี่ปุ่นน่าจะไปจับจากสื่อที่มันเป็นสายเต้ามานะครับ ก็มารอดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่เขาก็บอกนะว่าลิเวอร์พูลเล็งจะมาเอามาเป็นตัวแทนโมซาร่าอะไรแบบนี้นะฮะในระยะยาวนะครับ ส่วนอีกคนนึงก็เป็นปีกเหมือนกันนะครับนะบาริสอัลเปอร์ยาวยิลมาสนะครับเป็นปีกของทางทีมชาติตุรกีนะครับของ กาลาตาสลายนะฮะซึ่งอายุประมาณสัก 24 ปี ส่วนสูง 168 เซนติเมตรคนนี้เนี่ย เขาก็เป็นข่าวกับเรา แล้วก็มีสื่อในตุรกีบอกว่าอาจารย์สปอร์นะครับบอกว่าลิเวอร์พูล ยื่นไป 30 ล้าน เหมือนมียื่นข้อเสนอ บอกแบบนี้นะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าทางนู้นปฏิเสธหรือไม่ปฏิเสธบอกว่ายื่นไปแล้ว นักเตะตอนนี้อยู่ลอนดอนนะ หลังจากจบศึกยูโรมาก็มาเที่ยวลอนดอน แต่ก็ไม่ได้บอกนะ ว่าไปนัดพบคุยกับลิเวอร์พูลหรือเปล่า แต่ไม่รู้ทำไมอยู่ดีๆบอกว่าลิเวอร์พูลอยากได้ แล้วก็ลิเวอร์พูลยื่นไปแล้ว 30 ก็จริงไม่จริง เดี๋ยวรอดูครับนะ แต่ผมว่ายังต้อง กรองนะฮะ ยังต้องฟังหูไว้หู แล้วก็อาเดียงราบิโอนะฮะ มีข่าวจากสื่ออิตาลี2เจ้า บอกว่าลิเวอร์พูลติดต่อนะอยากได้แบบเซ็นฟรีๆมาร่วมทีมแดนกลางมาเสริมทัพแดนกลาง แต่โรมาโน่ออกมาเบรกแล้วครับฟาบริซิโอโรมาโน่จริงๆมีลูอิสสตีลด้วยนะครับสองแหล่งข่าวเลยลูอิสสตีลสายหงกับโรมาโน่นะครับนักข่าวคนดังนะฮะยืนยันตรงกันว่า ราบิโออยากย้ายมาเล่นฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกจริงๆ แล้วเขาย้ายแบบฟรีเอเย่นด้วยในซัมเมอร์นี้แต่ ลิเวอร์พูลครับให้ดูท่อน3อ่ะสำคัญสุดเลย ลิเวอร์พูล not working on deal to sign Rabiot นะครับ Despite recent links แม้ว่าจะมีข่าวเชื่อมโยงด้วยตอนนี้ก็ตามลิเวอร์พูลไม่ได้ทำงานเบื้องหลังในดีลนี้ ก็นั่นแปลว่า ลือครับ แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นสำหรับดีลนี้ครับนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้หน่อย จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้ หรือกด donate Super Chat Super Sticker นะครับนะก็สามารถ donate เข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจกับโค้ชแอคได้เช่นกันนะครับ วันนี้หมดเวลาขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย